กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันฐิติมาฉายแสงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดฉะเชิงเทราเขตหนึ่งพรรคเพื่อไทยค่ะ ขอภาพด้วยนะคะ ท่านประธานที่เคารพคะ วันนี้เราพูดถึงญัตติแก้ไขปัญหาช้างป่าซึ่งเป็นปัญหาที่ สำคัญมากนะคะดิฉันเป็นกรรมาธิการ เกษตร ซึ่งวันนี้เรามีประชุมกัน เรื่องเกี่ยวกับการแก้ปัญหาช้างป่าพี่น้องเกษตรกรมากันเยอะเลย มาร้องเรียน ก็ทราบอยู่นะคะว่ามาจากเรื่องอะไรยังไงนะคะมีความเป็นมาอย่างไรขอภาพต่อไปค่ะ เราต้องยอมรับว่าตั้งแต่ปีสองหกที่มีให้สัมปทานการการทำป่านะคะทำไม้เนี่ย ป่าถูกทำลายเต็มไปหมดภาพนี้เราเห็นกันเป็นประจำเวลาดิฉันเดินทางไป สมมติจะไปเพชรบูรณ์อย่างเงี้ยนะคะก็จะเจอเนี่ยภูเขาเป็นแบบนี้ ทีนี้การทำลายป่าเนี่ยมันคือการบุกรุกของพี่น้องประชาชนต้องยอมรับนะคะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆจะไม่ให้พูดก็ไม่ได้นะคะก็มีแบบนี้ภาพต่อไปค่ะ ดิฉันอยากจะชวนคุยอย่างนี้ค่ะว่า ในอดีตคนทำลายป่าจริงๆและทำให้ป่าเสื่อมโทรม ป่าเสื่อมโทรมช้างซึ่งเขาอยู่ในป่าเขาก็ขาดอาหาร พอขาดอาหารช้างเขาก็ต้องออกจากป่านี่เป็น ปกติมากออกมาเพราะมันเห็นว่า พืชผลทางการเกษตรอยู่รอบๆด้วยซ้ำเพราะพี่น้องประชาชนไปได้ที่ทางอะไรก็แล้วแต่ทำนะคะทำลายพืชผลทำลายเราก็พยายามแก้ไขผลักดันช้างป่าพยายามใช้งบประมาณกันมากมายก็ยังคงทำลายทำร้ายทรัพย์สินพี่น้องประชาชนวนเวียนกันอยู่อย่างนี้ตลอด อยากจะชวนฉีกแนวออกไปซึ่งคล้ายกับหรือเหมือนกันกับท่าน สมาชิกนิติพลผิวเหมาะนะคะขออนุญาตเอ่ยนามท่านภาพต่อไปค่ะเราต้องมาดูวิธีการของคนอื่นที่เขามีกันบ้างแล้วนะคะว่าเขาเราจะทำยังไงให้มันได้เงินในกรรมาธิการเกษตรวันนี้ที่พูดจากันเนี่ยนะคะมีแต่คนบ่นว่าอยากได้เงินค่าชดเชยโน่นชดเชยนี่แล้วก็ไม่มีเงิน กรมอุทยานก็ไม่มีเงินอย่างนั้นบ่นเรื่องไม่มีเงินตลอดแล้วจะมีเงินกันตอนไหนล่ะในเมื่อช้างมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นช้างขนาดนี้ในภาคตะวันออกเนี่ยมีแปดร้อยสามสิบเจ็ดตัว ปีเจ็ดสิบจะเพิ่มเป็นพัน กับห้าสิบเก้าตัวปีเจ็ดสี่จะเพิ่มเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ตัวในขณะที่ป่าตรงนั้นรองรับได้แค่สามร้อยกว่าตัวนี่เราคือปัญหาภาพต่อไปเลยค่ะอยากจะชวนคุยว่า มีหน่วยงานอย่าง ไอ เอ็ม เอฟ ที่เรารู้จักกันเนี่ยแหละค่ะกองทุนการเงินระหว่างประเทศเนี่ยเขามีโครงการโครงการของเขาภาพต่อไปค่ะเขาบอกไว้ว่าเขาศึกษาเขาวิจัย เขาบอกว่าตัวช้างภาพต่อไปค่ะ ตัวช้างเองเนี่ยอย่างที่คุณนิติพลนำเสนอภาพนะคะว่า ช้างเดินเข้าไปในป่าเขาเดินเข้าไปเนี่ยเขาทำงานเป็นวิศวกรสร้างป่าเหมือนที่คุณสฤษดิ์บุตรเนียนจากปราจีนบุรีได้เคยพูดไว้นะคะว่าเป็นวิศวกรสร้างป่าเขาริดใบค่ะ มีภาพไหมคะเขาริดใบต้นไม้ริดกิ่งแล้วเขาก็เหยียบย่ำต้นไม้เล็กๆทำให้แสงสว่างมันส่องลงมาเนี่ยแสงสว่างมันส่องลงมาตัวเขามีประโยชน์อย่างยิ่งเป็นผู้สร้างป่าเขาขี้ออกมาเกิดต้นไม้ขึ้นมาเนี่ยคือการสร้างป่าต้นไม้โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นก็จับคาร์บอน ก็เป็นคาร์บอนเครดิต ช้างมีประโยชน์อย่างนี้นี่เองเพราะฉะนั้นภาพต่อไปค่ะภาพนี้จึงบอกว่า ตัวช้างนั้นเนี่ยทำหน้าที่แบบนั้นเนี่ย ทำให้เกิดคาร์บอนเครดิตได้มูลค่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หกสิบ ล้านบาทถ้าประเทศไทย มี สี่พัน ตัว เอาคูณเข้าไป สองแสนสี่หมื่น ล้านบาท ถ้าทำโครงการเข้าไปมันจะมีเงินเข้ามาไม่ใช่ว่ามาขอกันเพียง หกร้อย เจ็ดร้อย ล้านใช้กันทิ้ง สิบ ล้านเอ่อกี่หมื่นไปทำไปไปซ่อมบ้านไปไม่ใช่อย่างนั้นแหละมาช่วยกันเอาเงินนั้น เขาไม่ได้ให้ทีเดียวหรอกนะคะเราประเทศที่เป็นประเทศอุตสาหกรรมเขาต้องการซื้อคาร์บอนเครดิตเขาก็จะให้เงินมาก็ matching กันระหว่าง ไอ เอ็ม เอฟ จัดการนี่แหละค่ะเสร็จแล้วเอาเงินมาซื้อพืชผลทางการเกษตรของพี่น้องประชาชน เอาไปให้ในป่าวันนี้ดิฉันคุยกับผอ.อุทยานท่านบอกว่าไอเดียนี้น่าสนใจมากและการซื้อพืชผักผลไม้ของพี่น้องประชาชนเอาไปให้ช้างก็ไม่ได้ยากและไม่ได้น่ากลัวอะไรเอาไปเอาไปเลี้ยงเขา เลี้ยงเขาให้เขาอยู่ในป่าให้เขาเป็นผู้สร้างป่าเป็นวิศวกรสร้างป่านั่นเองเมื่อทำกันแบบนี้แต่วิธีการคงจะต้องมีอีกเยอะนะคะผู้ที่รู้ก็ทำกันไปแต่แนวคิดของดิฉันเองเนี่ยเป็นแบบนี้ว่ามันน่าสนใจนะ ที่ทาง ไอ เอ็ม เอฟ เขาต้องการอนุรักษ์ช้าง เรา อนุรักษ์ช้างเราไม่อยากให้ช้างออกมาทำลายบ้านมือบ้านของเราข้างนอกทำลายบ้านทำลายพืชผลทางการเกษตรมาฆ่าคนเราไม่อยากเราอยากให้เขาอยู่ในป่าเราก็ต้องไปอำนวยให้เขาอยู่ในป่าแต่การที่จะสร้างรั้วต่างๆนานานี้ดิฉันเองก็ไม่ค่อยจะเข้าใจนักหรอกนะคะว่าลงทุนจะไปสร้างรั้วใหญ่ๆโตๆห้าร้อยกว่ากิโลเมตรเพื่อให้ช้างอยู่ในนั้นแล้วไม่มีอาหารเขาก็อยู่ไม่ได้ไม่เข้าใจเราเอาอาหารไปให้เขาอย่างเงี้ยภาพต่อไปค่ะ เมื่อช้างได้สร้างป่า ป่าก็อุดมสมบูรณ์ภาพต่อไปค่ะ เมื่อป่าอุดมสมบูรณ์เขาก็อยู่ในพื้นที่ป่าของเขาภาพสุดท้ายเลยค่ะ มีน้ำเพียงพอเขาอยู่ในป่าของเขาภาพต่อไปค่ะช้างกลับเข้าป่านี่คือวนเวียนกันอยู่แบบนี้แหละค่ะ แต่ขอให้มีเงิน เพราะฉะนั้นถ้ามีโครงการแบบนี้ทำสิคะกรมอุทยานท่านทำเข้าไปรัฐบาลทำเข้าไปเราเป็นประเทศ กาบองทำแล้วนะคะกาบองได้เงินมาชดใช้หนี้แล้วศรีลังกากำลังจะทำทำไมประเทศไทยไม่ทำในเมื่อประเทศไทยมีศักยภาพมีป่ามีช้างจับสองอย่างได้หลายเด้งเลยนะคะลดโลกร้อนได้ป่าได้คาร์บอนเครดิตไม่ทำร้ายประชาชนไม่ทำลายพืชผลทางการเกษตร แล้วก็เกษตรกรก็ปลูกพืชมีรายได้โอ้โหมีหลายทางเลยท่านประธานขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับต่อไปท่าน ลำพูนตันติวณิชชานนท์เชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางรำพูนตันติวณิชานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีเขตเก้า พรรคไทยสร้างไทยนะคะดิฉันขอร่วมอภิปรายสนับสนุนญัตติเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญติดตามผลการดำเนินงานแก้ไขปัญหาช้างป่าและศึกษาแนวทางการแก้ไขปัญหาช้างป่าอย่างยั่งยืนค่ะท่านประธานคะ จากเพื่อนสมาชิกได้อภิปรายไปนะคะจะเห็นว่าหลายจังหวัดที่มีพื้นที่บริเวณติดกับเขตอุทยานแห่งชาติและพื้นป่านะคะประสบปัญหาการบุกรุกของช้างป่าเข้ามาหาคนช้างป่าออกมาหากินนอกพื้นที่นะคะทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน ตามเอกสารนะคะดิฉันเห็นเพื่อนสมาชิกศึกษามาช้าง